สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับมาในวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจดวงชะตาของชาวราศีมังกรกัน หรือก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์
ครับผม
ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากข้อความที่วางค่ะ ให้ภาพรวมมาน่าสนใจมาก มีดาวเข้าดาวออกกันแบบวุ่นวายเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญ ทั้งคำเตือนแล้วก็โอกาสมาดูกันให้ชัดๆไปเลย
ใช่ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลชุดนี้มาก ๆ เลยนะ มันไม่ใช่การทำนายเฉย ๆ แต่มันเหมือนการเล่าเรื่องเลยครับ มีโครงสร้างชัดเจนมาก เหมือนเป็นบทละครสามองค์เลย
อ๋อ
คือมีช่วงต้นเดือนที่อึดอัด กลางเดือนที่เป็นจุดพีคของความท้าทาย แล้วก็ปลายเดือนที่ทุกอย่างคลี่คลายลง แก่นเรื่องของเดือนนี้เลยดูเหมือนจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการแรงกดดันนี่แหละครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาแกะกล่ององค์แรกกันเลย เปิดฉากมาก็ดูจะร้อนแรงเลยนะคะ ข้อมูลบอกว่าสัปดาห์แรกเนี่ยมีทั้งดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวศุกร์มาอยู่ด้วยกัน ทำให้มี feel แบบหงุดหงิด ร้อนรุ่ม แต่ก็ยังพอมีอารมณ์ดีๆอยู่บ้าง
อืม
เหมือนมีทั้งตัวร้ายกับนางฟ้าอยู่ในห้องเดียวกันเลย
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ คือดาวอังคารเนี่ยเป็นพลังงานดิบ ความโกรธ ความเร่งรีบ ในขณะที่ดาวศุกร์คือความรับ ความราบรื่น การประนีประนอม
ค่ะ
พอสองดวงนี้มาอยู่ไกลกัน มันก็เลยเกิดสภาวะตึงเครียดข้างใน เหมือนเราเหยียบคันเร่งกับเบรกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
อ๋อ เข้าใจเลย คือใจหนึ่งก็อยากจะพุ่งไป แต่อีกใจก็คอยดึงไว้
ใช่ครับ ผลก็คือความร้อนรุ่มที่มันอัดอั้นอยู่ข้างในนั่นแหละ
และจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงข้อมูลชี้เป้ามาเลยว่า คือหลังวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ที่ดาวศุกร์หรือว่านางฟ้าของเราเนี่ยย้ายออกไป
ครับ
ข้อมูลใช้คำได้ถึงอารมณ์มากบอกว่า ทีนี้แหละแม่เอ๋ยความฟาดงวงฟาดงาจะเพิ่มขึ้น แถมยังเตือนเรื่องอุบัติเหตุด้วย
โอ้โห
เหมือนตัวที่คอยห้ามทับหายไปเลยอะค่ะ
ใช่เลยครับ มันเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะ เพราะปัจจัยที่ช่วยให้เราใจเย็นลง อย่างในที่นี้คือดาวศุกร์หายไป เราก็จะกลับไปใช้สัญชาตญาณดิบ หรือพลังของดาวอังคารทันที
อ๋อ เหมือนไม่มี safety net
ถูกต้องครับ เหมือนตะข่ายรองรับทางความรู้สึกมันหายไปชั่วขณะ ความหงุดหงิดที่เคยถูกคุมไว้ก็เลยปะทุออกมาเต็มที่ การเตือนเรื่องอุบัติเหตุก็มาจากตรงนี้แหละครับ พอใจร้อนสติมันก็ลดลง ความประมาทก็มา
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเกราะป้องกันความใจร้อนมันบางลงไป แต่ดูเหมือนสถานการณ์ก็จะไม่แย่นานนะคะ
ครับ
เพราะว่าหลังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ คราวนี้เป็นคิวของดาวอาทิตย์ที่ย้ายบ้าง ข้อมูลบอกว่าโลกค่อยสว่างวาบขึ้นมาหน่อย อารมณ์กลับสู่โหมดปกติ โชคลาภโดดเด่นขึ้น แล้วอะไรๆก็ดูง่ายขึ้น
เป็นอย่างนั้นเลยครับ ดาวอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความสว่างนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความชัดเจน
อืม
แล้วก็ความมั่นใจในตัวเองด้วย พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าตำแหน่งที่ดี มันเหมือนมันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัญหามากกว่า
อ๋อ ไม่ใช่ว่าปัญหาหายไป แต่เรามองมันเปลี่ยนไป
ใช่ครับ จากที่เคยมองอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด เราจะเริ่มเห็นทางออก เริ่มรู้สึกมีพลังกลับมาจัดการได้อีกครั้ง
แล้วก็ปิดท้ายเดือนได้สวยงามเลย หลังวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาดาวอังคารที่เป็นตัวสร้างเรื่องก็ย้ายออกไปอีก
ครับ
คราวนี้ชีวิตก็เข้าสู่โหมดผ่อนคลายจริง ๆ จบแบบ happy ending เลย
ถือเป็นเดือนที่สอนให้รู้จักรับมือจากพายุอารมณ์ของตัวเองจริง ๆ ครับ
และแน่นอนค่ะว่าพอเราเจอแรงกดดันจากข้างในขนาดนี้ ที่แรกที่มักจะได้รับผลกระทบเต็มๆ ก็คือที่ทำงาน
เลี่ยงไม่ได้เลยครับ พลังงานข้างในของเรามันสะท้อนออกมาสู่โลกภายนอกเสมอ
ใช่ค่ะ ข้อมูลบอกว่าสัปดาห์แรกนี้หนักหน่วงมาก มีความวุ่นวายเร่งรีบ ต้องทำงานแข่งกับเวลา ใช้คำว่างานไฟไหม้เกินเบอร์เลย
อืม ซึ่งก็คือภาพสะท้อนของอารมณ์ข้างในเลย
จริงด้วยค่ะ ที่เราคุยกันว่าเหมือนเหยียบคันเร่งกับเบรกพร้อมกัน
ถูกต้องครับ ความร้อนรุ่มจากดาวอังคารมันแสดงผลออกมาเป็นงานด่วน งานเร่ง งานที่ต้องการการตัดสินใจเร็ว
แต่ที่น่าสนใจคือ พอหลังวันที่ แปด กุมภาซึ่งเป็นช่วงที่อารมณ์เราพีคสุดๆ เนี่ย ในเรื่องงานกลับมีบางสายงานที่ข้อมูลบอกว่าจะปังสุดๆ ไปเลย
ๆ ครับ
ทำไมฝั่งนั้นถึงมีแค่คำเตือนเรื่องคนจะก๊อปงาน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือความแตกต่างของการใช้พลังงานดาวอังคารในบริบทที่ต่างกัน งานสายบันเทิง ความงาม หรือโซเชียลมีเดียเนี่ย เป็นงานที่ต้องการการแสดงออก ต้องการพลังงานที่พุ่งไปข้างหน้า
อ๋อ ต้องการความกล้า ความโดดเด่น
ใช่ครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติด้านบวกของดาวอังคาร พอไม่มีดาวศุกร์มาคอยเบรกให้ต้องประนีประนอม คนทำงานสายนี้ก็เหมือนได้ปลดปล่อยศักยภาพเต็มที่ กล้าคิดกล้าทำมากขึ้น เลยปังครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนพลังงานความหงุดหงิด ให้กลายเป็นพลังในการสร้างสรรค์ และการแสดงออกแทน
ใช่ครับ แต่ในทางกลับกันสำหรับคนทำงานประจำในออฟฟิศพลังงานของดาวอังคารแบบเดียวกันนี้ มันไม่ได้แสดงออกเป็นการสร้างสรรค์ แต่กลายเป็นการแข่งขันและความขัดแย้ง
บรรยากาศในที่ทำงานอาจจะตึงเครียดขึ้น
ครับ มีความแก่นแย่งชิงดีกันมากขึ้น คำเตือนเรื่องระวังคนจะก๊อปงาน จึงไม่ใช่ว่าผลงานเราไม่ดีนะ แต่เป็นเพราะผลงานเราอาจจะดีจนไปเข้าตาคนที่อยากได้เครดิตไปง่าย
เป็นบททดสอบให้เราต้องรอบคอบมากขึ้นนั่นเอง
ๆ ถูกต้องครับ
ส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวก็ดูจะประคองตัวไปได้ แต่ก็มีคำแนะนำว่าถ้ามีคนมาชวนทำอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ให้คิดเยอะๆหน่อย
ครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการรักษาเสถียรภาพของสิ่งที่มีอยู่ มากกว่าจะไปเสี่ยงกับความไม่แน่นอนใหม่ๆ ครับ
ความเครียดจากอารมณ์จากงาน มันมักจะส่งผลกระทบต่อกระเป๋าเงินเราเสมอเลยนะคะ
เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะมันเชื่อมโยงกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรโดยตรง
อ๋อเหรอคะ
ครับสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยดาวเสาร์เปรียบเสมือนแกนหลักของชีวิตเลย มีอิทธิพลต่อเรื่องวินัย ความรับผิดชอบ ซึ่งรวมถึงเรื่องการเงินด้วย ดังนั้นการขยับตัวของดาวเสาร์ในวันที่ สิบสาม กุมภาจึงเหมือนเป็นการปรับจูนเรื่องวินัยทางการเงินครั้งสำคัญเลยครับ
แล้วการปรับจูนครั้งนี้ก็มาพร้อมกับบททดสอบสุดหิน ข้อมูลเตือนชัดเจนมากค่ะว่า จะมีเพื่อนหรือญาติที่เดือดร้อนมาขอยืมเงิน
อืม
พร้อมพกเรื่องดราม่ามาเต็มกระเป๋า โอ้โห แค่ฟังก็นึกภาพออกเลย
และสิ่งที่ข้อมูลแนะนำก็น่าสนใจมากนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าห้ามช่วย
ใช่ค่ะ
แต่ให้เรากลับมาประเมินตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก โดยใช้คำว่า ถ้าพวกเธอไหว พร้อมช่วย โดยไม่เดือดร้อนอันนี้ไม่ติด
นี่คือหัวใจสำคัญของการจัดการขอบเขตเลยนะคะ คือการช่วยเหลือต้องไม่ทำให้เรือของเราล่มไปด้วย
ใช่เลยครับ
แล้วก็ตอกย้ำด้วยประโยคที่ดิฉันว่าทั้งเจ็บทั้งจริงมาก ว่าถ้าให้ยืมโดยคาดหวังว่าจะได้คืนตามกำหนดน่ะ พักค่ะสาวเพราะจะไม่ได้ แถมจะกลายเป็นทะเลาะผิดใจกันไปอีก
โห ตรงมาก
ตรงไปตรงมามาก แล้วสรุปปิดท้ายว่า เงินอยู่ที่ตัวสบายใจสุด
ถ้าเรามองให้ลึกลงไปนะครับ ประเด็นนี้มันซับซ้อนกว่าเรื่องเงินเยอะเลย มันคือบททดสอบศิลปะการปฏิเสธกับคนใกล้ชิด
อืม
เพื่อรักษาสิ่งที่สำคัญกว่า ปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่แรก
จริงด้วยค่ะ
ดวงดาวกำลังบังคับให้ชาวราศีมังกรต้องเลือกว่า จะยอมอึดอัดใจระยะสั้นเพื่อรักษาทุกอย่างในระยะยาว หรือจะเลือกสบายใจชั่วคราว แต่ไปเสี่ยงกับปัญหาใหญ่ในอนาคต
เป็นบททดสอบที่ต้องใช้ทั้งสติและวุฒิภาวะสูงมากจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ พักเรื่องหนัก ๆ มาดูเรื่องหัวใจกันบ้างดีกว่า ซึ่งดูเหมือนว่าจังหวะขึ้นลงของเรื่องความรักเนี่ย จะเป็นภาพสะท้อนของกราฟอารมณ์ที่เราคุยกันตอนแรกแบบเป๊ะ ๆ เลย
เป็นกระจกเงาของกันและกันเลยครับ เพราะความสัมพันธ์คือพื้นที่ที่อารมณ์ของเราแสดงผลได้ชัดเจนที่สุด
สำหรับคนมีคู่สัปดาห์แรกเป็นช่วงเวลาทองเลยค่ะ ข้อมูลบอกว่าจะรักกันเป็นพิเศษ ใช้คำว่าจะขออะไรก็รีบๆขอ แฟนจะเสิร์ฟ
<laughs> ครับ ก็คือช่วงที่ดาวศุกร์ยังอยู่ให้คุณเต็มที่นั่นเอง
เหมาะกับการกระชับความสัมพันธ์เลยนะคะ
ใช่ครับ บรรยากาศมันเอื้ออำนวยมาก จะพูดคุยในเรื่องที่ต้องการการสนับสนุนจากคนรักก็เป็นจังหวะที่ดี
แต่พอเข้าสู่ช่วงอันตราย แปดถึงสิบสาม กุมภาที่ดาวศุกร์หายไปแล้ว
อืม
ข้อมูลก็เตือนทันทีว่าเป็นช่วงเปราะบาง พร้อมทะเลาะกันได้ง่าย แค่พูดอะไรไม่เข้าหูนิดหน่อยก็เป็นเรื่องได้เลย
จะเห็นได้ชัดเลยครับว่า พลังงานด้านลบจากดาวอังคารที่ไม่มีอะไรมาคานอำนาจ มันส่งผลกระทบโดยตรงครับ
ค่ะ
คำพูดที่ไม่ทันคิด หรือความหงุดหงิดเล็ก ๆ น้อยๆที่ปกติอาจจะมองข้ามไปได้ ช่วงนี้มันอาจจะกลายเป็นเชื้อไฟได้อย่างง่ายดาย
กุญแจสำคัญของช่วงนี้คือสติในการสื่อสารเลยค่ะ
ใช่เลยครับ
ส่วนคนโสดนี่สิคะ ข้อมูลบอกแบบไม่มีอ้อมค้อมเลยว่า ยังไม่มีอะไรแปลกใหม่
ครับ
ถ้ามีคนคุยอยู่ก็อาจจะเจอภาวะมามาหายหายไลน์ไม่ตอบบ้าง คำแนะนำคืออย่าคาดหวังเยอะจะได้ไม่หงุดหงิดเอง
อาจจะมองว่าเป็นช่วงที่ดวงดาวไม่ได้ส่งเสริมการเริ่มต้นใหม่ๆเท่าไหร่ การพยายามฝืนหรือคาดหวังมากไป อาจนำมาซึ่งความผิดหวัง
เหมือนเป็นเดือนแห่งการฝึกปล่อยวางเลยนะคะสำหรับคนโสด
ใช่ครับ การหันพลังงานกลับมาดูแลตัวเองทำในสิ่งที่รัก น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าในช่วงเวลานี้ครับ
มาถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ มีคำเตือนที่เฉพาะเจาะจงมากคือให้ระวังอาการเจ็บคอ คออักเสบ หรือแม้กระทั่งก้างปลาติดคอ
<laughs> ครับ
ทำไมถึงเจาะจงที่คอเป็นพิเศษคะ
โดยทั่วไปในทางโหราศาสตร์นะครับ ดาวอังคารมักจะเชื่อมโยงกับการอักเสบ การบาดเจ็บ
อ๋อ
และตำแหน่งของดาวในช่วงนั้น อาจจะส่งผลกระทบต่อราศีมังกรในบริเวณที่เกี่ยวกับลำคอ และการสื่อสารพอดี การเตือนแบบนี้จึงเหมือนเป็นการบอกให้ระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือเคล็ดลับเสริมดวง ข้อมูลแนะนำให้ไปสักการะเจ้าแม่ทับทิม โดยระบุสถานที่มาให้ด้วยคือที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานสังฮี
ครับ ในช่วงเวลาที่ดวงชะตามีความผันผวน การมีที่ยึดเหนี่ยวทั้งจิตใจก็เป็นเรื่องสำคัญ การไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นวิธีหนึ่งในการสร้างกำลังใจ เพื่อให้เราพร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ ครับ
แล้วทั้งหมดนี้นี่ความหมายว่าอะไรถ้าจะสรุปภาพรวมสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ ก็คือเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่ชัดเจน เป็นเหมือนบททดสอบภาคปฏิบัติเลยนะคะ
ใช่ครับ
มีทั้งเรื่องงานที่ท้าทายและบททดสอบครั้งใหญ่เรื่องการเงินและความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด
ถ้าเราเชื่อมโยงจุดต่างๆ ทั้งหมดเข้าด้วยกัน จะเห็นว่าแกนของเดือนนี้คือ การสอบผ่านบททดสอบเรื่องความอดทน และการจัดการขอบเขต
อืม
ความท้าทายทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ฉุนเฉียว งานไฟไหม้หรือคำขอยืมเงินที่น่าลำบากใจ ล้วนเป็นเรื่องชั่วคราวที่เข้ามาทดสอบเราอย่างเข้มข้นในช่วงกลางเดือน แต่ถ้าผ่านไปได้ ครึ่งเดือนหลังคือรางวัลที่รออยู่ ทั้งความสำเร็จ โชคลาภและความสบายใจที่กลับคืนมา
กุญแจสำคัญจึงอยู่ที่การผ่านช่วงวันที่ แปดถึงสิบสาม ไปให้ได้อย่างมีสติที่สุด
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะในการใช้คำพูดกับคนรัก และการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เกี่ยวกับการเงิน และขอบเขตความสัมพันธ์ของเรา
เป็นบทสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ จากข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวเป็นเหมือนฉากหลังที่สร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อทดสอบเรา คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจและอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ ข้อมูลนี้สอนให้เรารู้จักดาวในชีวิตจริงของเรา
อืม
แหล่งข้อมูลบอกเราว่า ดาวศุกร์จะย้ายออกไป แต่ถ้ามองในชีวิตจริง ดาวศุกร์ของเราอาจจะเป็นเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษาดีๆ เป็นงานอดิเรกที่ทำให้ใจเย็น คำถามคือเราจะสร้างเครื่องดูดซับแรงกระแทกทางอารมณ์ของตัวเองขึ้นมาได้อย่างไร เพื่อที่ว่าในวันใดวันหนึ่งที่ดาวศุกร์ในชีวิตเราหายไปชั่วคราว เราจะได้ไม่กลับไปใช้สัญชาตญาณดิบแบบดาวอังคารในการแก้ปัญหาเสมอไปค่ะ